สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดกาญจนบุรีร่วมกับชมรม STRONG จิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดกาญจนบุรี จัดกิจกรรมโครงการ STRONG จิตพอเพียงต้านทุจริต กิจกรรมพัฒนาศูนย์การเรียนรู้ STRONG จิตพอเพียงต้านทุจริต นายอิศญพงศ์ เข็มทอง ประธานชมรม STRONG จิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานเปิดงาน โดยมีนางสาวสุพรรณิกาจันจิรานุวัฒน์ เจ้าพนักงานป้องกันการทุจริตชำนาญการพิเศษ สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดกาญจนบุรี ผู้กล่าววัตถุประสงค์ จากนั้นเป็นการบรรยายให้ความรู้โดยโค้ชอเนกชีชนะ และโค้ชเอกสุนทร บุรณนัท โค้ชชมรม STRONG จิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดกาญจนบุรี ในหัวข้อ ความเป็นมาของชมรม STRONG จิตพอเพียงต้านทุจริต โดยโมเดล STRONG จิตพอเพียงต้านทุจริต และผลกระทบของการทุจริต การเสริมสร้างองค์ความรู้เฝ้าระวังการทุจริตและการขัดการเห็นผลประโยชน์ส่วนบุคคล และผลประโยชน์ส่วนรวม ต่อจากนั้นนางคิรากรนาคเอี่ยม เจ้าพนักงานป้องกันการทุจริตชำนาญการ สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดกาญจนบุรี บรรยายให้ความรู้แนวทางการพัฒนาศูนย์การเรียนรู้ STRONG จิตพอเพียงต้านทุจริต การสร้างเครือข่ายภาคประชาชน ในการต่อต้านการทุจริต และช่องทางการร้องเรียน ต่อมาณอาคารเลขที่ 111/56 หมู่ 1 ตำบลท่าล้อ อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี นางสาวสุนันทา จำปาเงิน ผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดกาญจนบุรี และนายอิศญพงศ์ เข็มทอง ประธานชมรม STRONG จิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์การเรียนรู้ โดยการจัดตั้งศูนย์ดังกล่าวมีวัตถุประสงค์ เพื่อสร้างกระบวนการบูรณาการมีส่วนร่วม ภาคประชาชนและภาคส่วนต่างๆ ตามแนวทาง STRONG จิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดกาญจนบุรี ให้เกิดกระบวนการการแก้ไขปัญหาการทุจริตในระดับพื้นที่ เพื่อสร้างเครื่องมือมาตรการหรือแนวทางในการป้องกันการทุจริต และประพฤติมิชอบ โดยใช้คู่มือการพัฒนาศูนย์การเรียนรู้ STRONG จิตพอเพียงต้านทุจริตประจำจังหวัด เป็นแนวทางในการปฏิบัติให้เป็นมาตรฐานเดียวกันในระดับพื้นที่ เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้และส่งเสริมให้เกิดความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับความพอเพียง ภัยของการทุจริต การป้องกันการทุจริต และลดการกระทำความผิดของเจ้าหน้าที่ของรัฐ ที่เป็นการขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนบุคคลกับผลประโยชน์ส่วนรวม เพื่อส่งเสริมให้ภาคประชาชนและภาครัฐเข้ามามีส่วนร่วมในการรณรงค์ต่อต้านการทุจริตครั้งนี้